สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันยังไงนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กับเรื่องของครอบครัวแบทแมนครับผม เราพูดกันจนมาจนจะจบแล้วครับ ครอบครัวแบทแมนเนี่ยลากยาวกันมาเลยครับ ตั้งแต่แบทแมน ดิกเกรซัน เจสันทอดทิมเดรก แล้ววันนี้นะครับก็เป็นโรบินคนสุดท้ายแล้วครับโรบินคนที่ สี่ นั่นเอง แต่ด้วยความพิเศษของเขาคนนี้นะครับโรบินคนนี้นั้นมีความพิเศษกว่าโรบินคนอื่นๆมาก เขาคนนี้นะครับคือลูกชายแท้ๆของบรูซเวนเดเมียนเวนนั่นเองครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับคงสงสัยครับว่าแบทแมนจะไปมีลูกกับใครเนี่ยฮะ อยากรู้จริงๆ เรามาฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องราวของเดเมียนเวนลูกชายของแบทแมนนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นในคืนคืนนั้น คือที่แบทแมนนั้นตกอยู่ในความลุ่มหลง แบทแมนได้หลับนอนกับทาเลียอัลกูในตอนนั้นเองนะครับแบทแมนกับทาเลียก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายขึ้นมา ทาเลียนั้นใช้สิ่งที่ได้มาจากแบทแมนนั้น ทดลองในแลบของเธอเพื่อสร้างลูกของเธอกับแบทแมนขึ้นมา การทดลองเป็นไปหลายครั้งมากๆครับ แต่ก็เกิดความล้มเหลวไม่รู้กี่ครั้ง จนครั้งสุดท้ายนะครับ เธอได้ทดลองจนได้เด็กรูปงามคนหนึ่งออกมา เด็กรูปงามคนนั้นถูกตั้งชื่อว่าเดเมียนเวนนั่นเอง หลังจากที่เด็กคนนั้นลืมตาดูโลกครับ เด็กคนนั้นก็ถูกฝึกโดยทาเลียอัลกู ถูกฝึกใน League of Assassins ถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าตั้งแต่เกิด ด้วยเหตุนี้เองครับทำให้เดเมียนนั้นอยากรู้มากๆครับว่าพ่อของเขาเป็นใครไม่มีใครเคยบอกเรื่องราวของพ่อของเขาเลย จนกระทั่งเขาอายุสิบขวบเขาก็ต้องอยากรู้มากๆครับ พ่อของเขาเป็นใครบ้างเนี่ยเขาจะไม่ยอมอีกแล้ว ต้องบอกความจริงเขามา ซึ่งทำให้ตอนนั้นทาเลียได้พาเดเมียนนั้น ไปพบกับแบทแมนครับผม ในช่วงเวลานั้นนะครับ เดเมียนได้ไปอยู่กับแบทแมนช่วงหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับแบทแมนปวดหัวอย่างหนักเลยครับ เดเมียนของเรานั้นไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตในสังคมเลย เดเมียนนั้นไม่อาจแบบอยู่ในสังคมได้เขาทั้งหยาบคายทั้งรุนแรง และด้วยนิสัยที่ติดมาอย่าง League of Assassins เนี่ยเขาต้องการจะกำจัดคู่แข่งของเขาทั้งหมด เขาต้องการจะเป็นโรบิน และวิธีของเขาคือฆ่าทีมเดรกฆ่าโรบินคนปัจจุบันซะ เขาต้องการจะเป็นโรบิน และนี่คือวิธีที่ League of Assassins เขาทำกัน หลังจากนั้นทีมเดรกนั้นก็ต่อสู้กับเดเมียนครับผม โดยเดเมียนนั้นเป็นฝ่ายชนะด้วยทีเผลอนะครับ เดเมียนนั้นก็ได้ขโมยชุดของเจสันทอดออกมา แล้วก็ออกไปปฏิบัติการในฐานะโรบินในเมืองก็อตแฮม แต่โรบินคนนี้นั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างนักฆ่าครับ เขาได้ฆ่าอาชญากรเลยครับ ไม่มีไว้ชีวิตเหมือนแบทแมนโรบินปกติ แต่บรูซเวนก็เข้าใจนะครับหัวอกคนเป็นพ่อครับ เข้าใจครับว่าลูกของเขานั้น เพียงแค่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองให้พ่อดูเท่านั้น แต่วิธีการนั้นมันผิด สิ่งที่พวกเราเห็นคือเด็กคนนี้กำลังหลงทางอยู่ เราต้องพาเขากลับมาในทางที่ถูกต้องให้ได้ แต่ยังไม่ทันไรเลยครับ ทาเลียอัลกูนั้นก็ได้มาเอาเดเมียนกลับไปก่อน ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ เดเมียนก็ได้ฝากบทความหนึ่งที่ทำให้ผมชอบใจเขามากๆอยู่ ทำไมเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ล่ะทำไมอยู่เราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไม่ได้เหรอพ่อแม่ อยู่ด้วยกันทั้งพ่อทั้งแม่ไง ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เดเมียนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเขาต้องไปผ่าตัดใหญ่ครับผม ซึ่งนั่นทำให้เดเมียนนั้นหายไปจากวงการ comic ไปสักแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นไม่นานเดเมียนก็ได้กลับมาสู่โลกของ comic อีกครั้งหนึ่งครับผมเขาได้กลับมาอยู่กับแบทแมนครับ และในเหตุการณ์ช่วง Final Crisis นะครับที่ทุกคนนั้นคิดว่าแบทแมนตายไปแล้ว ในช่วงนั้นเองก็ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างโรบินกันเองขึ้นมาครับผม โดยเจสันทอนั้นดูเหมือนจะเป็นฝ่ายร้ายครับ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นครับ แย่งตำแหน่งใครจะเป็นแบทแมนกันเนี่ย และสุดท้ายนะครับดิกเกรซันก็ชนะนะครับ ดิกเกรซันได้ขึ้นมาเป็นแบทแมน และในตอนนั้นเองก็ดูเหมือนมีจดหมายบางอย่างส่งจากบรูซเวนมาให้เดเมียน ในตอนนั้นเองครับเดเมียนก็ได้เปิดอ่านด้วยเกียรติของตระกูลเวน การกระทำของลูกจะตัดสินลูกและตระกูลของเรา ไปที่ล็อกเกอร์ข้างๆล็อกเกอร์ฉันและพิมพ์รหัส ดี ดับเบิลยู เค หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับเดเมียนก็ทำตามที่จดหมายบอก และเขาเมื่อเปิดล็อกเกอร์มาเนี่ยเจอกับชุดของโรบินครับ ตอนนี้บรูซเวนได้ไว้วางใจให้ลูกชายของเขารับตำแหน่งโรบินแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเดเมียนเวนที่เอามาพูดกันในวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้ตัวละครไหนอีกก็สามารถบอกกันมาได้นะครับ อยากได้เรื่องราวไหนอีเวนต์ไหนบอกกันมาได้เลยครับผม วันนี้นะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ